ป้าพี่น้องเอ้ยเครื่องตัดหญ้ามาจากฝั่งไทยเนาะป้าตัดคักขนาดเลยมามาตัดเข่าก็ได้เนาะผู้ว่าผู้ ตัดเข่าเนาะตัดเข่าหน้าหน้าปังหรือว่าหน้าวานเนาะเอามาใส่ตัดเข่าก็ได้พี่น้องเอ้ยป้าเครื่องแห้งดีคักขนาดเลย สุดยอดเลยเนาะอ่าเครื่องตัดหญ้ามาจากฝั่งไทยพู้นแหละเนาะ ว้าความแห้งคัก โอ้ป้าตัดได้แบบละเอียดแห้งเนาะ แบบ ตัดแบบว่าเที่ยงกันคักเนาะแล้วก็แบบ นอกจากจะตัดหญ้าได้ก็ตัดเขาได้นำเนาะตัดได้หลายอย่างใช้ได้หลายประโยชน์พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าเครื่องตัดหญ้าเพิ่นดีแฮงเนาะ ส่วนหลายก็มีแต่สั่งมาแต่ฝั่งไทยพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่สติก็มาถ่ายให้เบิ่งเนาะ บรรยากาศของการตัดข้าวเนาะเอาเครื่องตัดหญ้านี่แหละเนาะตัดข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ ว้านี่บรรยากาศ อันนี้ก็เป็นข้าวหน้าวานของสติเนาะก็เลยเอา
โอเคไปอยู่ หยาบฉันเนาะพะลุงอ่ะเฮากะ นี่สติปกะ
ง่วยเนาะ
โดย
บอกง่วยพี่น้องเอ้ย
โดย
เอาเบิ่งตัดเอาเบิ่งคนตัดเข่าว่าล่ะนั่น
โดย
ตัดเข่าหน้าปังเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะว่าสิเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สาวตีบสาวดีสาวลาวอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องอามาโหพ่อสาวตีบในมื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอาก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสเนาะก็อยู่ไฮ่อยู่นาเนาะลูกสาวไร่สาวนาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ อ่ามื้อนี้สติก็สิมาถ่ายบรรยากาศที่ว่าอ่าสติเอาเอาเครื่องตัดหญ้าเนาะมาตัดเข่าหน้าปังหรือว่าหน้าวานพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าเครื่องกะอ่าสั่งมาจากฝั่งไทยพู้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเครื่องเพิ่นกะอ่าสุดยอดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสติสิไปถ่ายให้เบิ่งเนาะว่าเครื่องเพิ่นสิแห้งหรือว่าสิดีส่ำใดเนาะอ่าคุณประโยชน์เพิ่นก็ใช้หลายๆอย่างเนาะ นอกจากจะตัดหญ้าได้ก็อ่าตัดเข่าก็ได้เนาะตัดเข่าไอ้ เข่าที่เฮาเกี่ยวนะพ่อแม่พี่น้องยามเกี่ยวเข่าเฮาก็ใช้ตัดเข่าได้เนาะก็แถมยังใช้ตัดแบบเข่าหน้าปังหน้าวานเนาะที่ว่าเฮาตัดอยากให้แบบว่า เขาเพิ่นโป่งขึ้นมาให้มันงามๆเนาะอาสิเป็นจังใดก็ไปรับชมรับเบิ่งกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยถ้าสติบ่ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยอ่ะไปเบิ่งกันเลยเนาะ ป้าพี่น้องเอ้ยเครื่องตัดหญ้ามาจากฝั่งไทยเนาะป้าตัดคักขนาดเลยมามาตัดเข่าก็ได้เนาะผู้ว่าผู้ ตัดเข่าเนาะตัดเข่าหน้าหน้าปังหรือว่าหน้าวานเนาะเอามาใส่ตัดเข่าก็ได้พี่น้องเอ้ยป้าเครื่องแห้งดีคักขนาดเลย สุดยอดเลยเนาะอ่าเครื่องตัดหญ้ามาจากฝั่งไทยพู้นแหละเนาะ ว้าความแห้งคัก โอ้ตัดได้แบบละเอียดแฮงเนาะ แบบ ตัดแบบว่าเที่ยงกันคักเนาะแล้วก็แบบ นอกจากจะตัดหญ้าได้ก็ตัดข้าวได้นำเนาะตัดได้หลายอย่างใช้ได้หลายประโยชน์พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าเครื่องตัดหญ้าเพิ่นดีแฮงเนาะ ส่วนหลายก็มีแต่สั่งมาแต่ฝั่งไทยพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่สติก็มาถ่ายให้เบิ่งเนาะ บรรยากาศของการตัดข้าวเนาะเอาเครื่องตัดหญ้านี่แหละเนาะตัดข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ ว้านี่บรรยากาศ อันนี้ก็เป็นข้าวหน้าวานของสตีฟเนาะก็เลยเอามาตัดพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้บ้ายเพิ่นก็กำลังเก็บใส่ อ่ากระเป๋าเนาะใส่กระสอบเนาะเอาไว้ให้งัวเพิ่นพี่น้องเอ้ยให้งัวกินเนาะ โอ้ป้าตัวเครื่องแห้งขนาดได้ โอ้คักแห้งเนาะพี่น้องเอ้ยเครื่องมาฝั่งเนี่ยคักแห้งอีหลี สุดยอดเลยสุดยอดเลยเนาะ โอ้ แข็งแห้งครับพี่น้องเอ้ยใส่หลายๆอย่างพี่น้องเอ้ย อ่าบัดยามเกี่ยวข้าวก็ใส่ตัดข้าวได้เนาะใส่ตัดข้าวก็ได้อีกพี่น้องเอ้ย อ่าเสียงก็อาจจะดังเนาะถ้าเสียงดังก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ายามเกี่ยวข้าวก็สติก็เอามาตัดข้าวเนาะ นอกจากจะตัดข้าวได้แล้วก็ ตัดหญ้าได้อีกพี่น้องเอ้ยใส่ได้หลายอย่างเนาะ เครื่องจักรเพิ่นก็ดีแฮงขนาดเลยค่ะ คักอีหลีพี่น้องเอ้ย ราคาก็บ่แพงเนาะราคาก็แบบว่า อ่าแสนจะน่าฮักเนาะราคาก็ได้ แต่แถมยังใช้งานได้ดีเนาะ แต่ก็มีหลายรุ่นเนาะหลายยี่ห้อเนาะ นำเข้ามาจากฝั่งไทยพู้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หน้าสติก็ เป็นหน้าวานเนาะก็เลยต้องได้ตัดพี่น้องเอ้ย ตัดให้เพิ่นเกิดใหม่แล้วก็เพิ่นจั่งสิงามขึ้นเนาะ บรรยากาศ ยามเช้าๆเนาะนี่ อ่าฝนฟ้าก็สิครึ้มๆพี่น้องเอ้ยนี่บรรยากาศก็ได้สติก็ใหญ่งัวเนาะหากันแล้วเมื่อกี้นี่เนาะเมื่อกี้นี่ก็ให้ร้านหนึ่งเนาะเป็นคนจับกล้องพี่น้องเอ้ย โอ้ฟ้างัวกับปาร์ตี้กินอ่า อันข้าวเนาะที่เฮาตัดไปเนาะ อิ่มท้องแล้วมื้อนี้งัวบรรยากาศครึ้มๆพี่น้องเอ้ยฝนตก ทุกมื้อเนาะเกือบทุกมื้อฝนก็ได้มีเมื่อวานนี้เนาะแดดพี่น้องเอ้ย บรรยากาศมาถ่ายให้เบิ่งเด้อบรรยากาศอยู่ไร่อยู่นาพี่น้องเอ้ยธรรมชาติเนาะ บ้านนาเฮา ไร่ใหญ่เติบเนาะนี่ใกล้สิแล้วแล้วไร่นี่
นี่ปลาลุงอ่ะอ่ะถ้ากล้องสั่นก็ขอโทษขออภัยอย่างดีเพราะว่าหลานหนึ่งกับแบบกล้องหลานหนึ่งก็อาจจะสั่นถ้ากล้องหลานหนึ่งสั่นมันก็อาจจะอันนั้นเนาะปลาลุงอาการอาจจะตามวยเนาะหลานหนึ่งก็ขอโทษขออภัยอย่างดีตอนนั้นน่ะเนาะว่าแล้วนี่หลานหนึ่งก็ต้องแบบย่างไปเบิ้งผู้ตัดกันเลยลุงหลานหนึ่งก็เก็บอยู่เนาะ <laughs> เก็บเอาไปให้งัวกินมันมีหญ้าเลยก็ห่างเนาะปลาลุงอ่ะเฮาก็แต่ว่าต้องตัดเอาให้มันงามๆเนาะหญ้าก็หลายอีหยังมันก็ออกบ่งามถ้าเฮาบ่ตัดกันเนาะไปเบิ่งกันเลยตอนนี้ก็แบบหาตะลงมาเนาะเฮาก็นี่ลูกหลานก็เก็บเลยเก็บอยู่เนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกันเลยเนาะไปไปเบิ่งกันเลยเฮาก็สิไปเบิ่งกันก็คักคักคักนะลุงอ่ะเพิ่นตัดก็ตัดต่อกันไปหั้นแล้วอันละหนึ่งกับบุมีคลิปมีหยังให้เบิ่งหลายนะปะลุงอ่ะหลายหนึ่งก็เลยถ่ายคลิปยามนำนาเนาะไปเบิ่งคลิปหน้าหนึ่งต่อไปเลยเด้อเบิ่งให้สุดแน่เด้อปะลุงอ่ะเบิ่งเลยอืมอืมอืมนี่คือทางนี่เนาะคือแบบว่าทางแบบทางรถเออทางรถไปนี่ปะลุงอ่ะเบิ่งนะป้าเอออันที่เป็นเนี่ยนี่เพิ่นก็สิเอาไปให้งัวกินเนาะตัดแล้วมันก็สิออกปงเลยเนาะปะลุงอ่ะเฮาก็อาจจะเสียงดังขอโทษขออภัยดีบ่ได้ยินบ่ได้ยินด่านนึงเว้าแฮงกันเนาะด่านนึงก็เว้าค่อยแน่นั่นป้าสตีบก็ง่ายงัวอยู่บายเบิ่งแน่น้องลุงหลานนึงเอาให้งัวกินแล้วอู้ไปเบิ่งสตีบกันเลยนะป้าลุงอ่ะอาจจะให้สตีบจับตอนนั้นกะวันนี้ร้านหนึ่งขอเป็นคนจับเองเพราะว่าร้านหนึ่งก็จับอยู่เนาะไปกันเลยย่างไปหาสตีบสตีบก็ย่างแล้วร้านหนึ่งก็ย่างไปหาเราเนี่ยเราเอาแบบตัดเข้ามาแล้วสิให้งัวกินเธอตัวนี้งัวก็กินแล้วเนาะเขียวงามสับเฮากันว้าสตีบสบายดีแน่สบายดีโอ้ยย่างงัวป่ะนี่ โอเคไปอยู่หยาบฉันเนาะปะลุงอ่ะเฮากะ นี่สติกะ
ง่ายง่วยเนาะ
โดย
ดอกง่วยพี่น้องเอ้ย
โดย
เอาเบิ่งตัดเอาเบิ่งเขาตัดเข่าว่าล่ะนั่น
โดย
ตัดเข่าหน้าปังเนาะ
โดยเฮาก็สิมาเบิ่งคักๆแกเนาะ
ง่ายงัวแล้วก็ตัดแล้วก็เอา เอาอันที่ตัดแล้วนะฮุบให้งัวกินเนาะ
โดย โดย ผู้กระสอบก็มาเลยปะลุงอ่ะ <laughs> ผู้ยายให้งัวกินได้ปะลุงอ่ะเอ้ย งัวเธอโตเบิ่งแน่ตามหลังลุงหลานหนึ่งไปเลย นี่ งัวตัวนี้ก็ได้กินแล้วงัวตัวนั้นก็ได้กินแล้วโอ้โห ผู้งัวตัวคุณก็ได้กินกันเลย งัวตัวนี้มันอยากเข็นในตัวนี้ ตัวอยู่พุ่นเนาะผู้ แต่ตัวนี้ผู้ กินคักเลย มาจะมีหญ้าเนาะปะลุงอ่ะหญ้าหญ้านี่ปะลุงอ่ะ ก็เลยต้องตัดให้งัวกินปะลุงอ่ะ ง่ายงัวง่ายงัวตัดหญ้าตัดหญ้าตัดเข่าน้ำเนาะ อย่าว่าตัดหญ้าอย่างเดียวมันบ่เป็นหญ้านะปะลุงอ่ะทั้งเข่าน้ำแหละ ไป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  ลุงอ่ะไปเบิ่งกันเลยไปเบิ่งกันเลย ไป ลุย ไปร้านหนึ่งก็สิย่างลงไปให้เบิ่งนะคะถ้าเราแบบให้ ถ้าร้านหนึ่งว่าพี่แฟนอะไรก็ขอโทษขออภัยอย่างนี้ร้านหนึ่งต้องขอโทษหลายๆหลายๆเนาะ เพราะว่าร้านหนึ่งก็ แต่เสียงมันคอยนั่นมาปะลุงอ่ะร้านหนึ่งก็บ่อยากว่าอะไรถ้าหนึ่งว่าไว้ก็ขอโทษขออภัยอย่างนี้เนาะเอากะ ขออภัย บาย ป้า โคตรกว้างเลยแบบนี้ นี่เลย นะเอากะ ตัดก็ได้หลายตุ่มเนาะบ้าปรุงมาเบิ่งนี่ นี่ก็สิมีน้ำน้ำเนาะพุกยุ่มพุกขึ้นพุก ไป ลุยลุยเสียงหลังเสียงหลัง กระสอบ กระสอบเนาะถือกระสอบลงมานะ เพื่อเอาไว้ เอาไว้ไปใส่เนาะ ใส่เอาไว้ไปให้งัวกินเนาะ นี่ ไปเบิ่งสตีฟว่าสตีฟก็หาตัวออกมาจากป่าเนาะเขาป่ากินนี่อู้มึงในหญ้าหลายชับลุงอ่ะ ตัดมาให้งัวกินก็เลยมันหญ้าหลายผู้ มันเข่าได้ปะลุงอ่ะหญ้าเด้ หญ้าหลายหลายผู้มันงัวกินก็หญ้าได้มาเนาะปะลุงอ่ะ ผู้สตีฟอยู่กะ อยู่ผู้น่าสตีฟกะโอ้ลุงหลานหนึ่งกะผู้ ดาวให้งัวกินอยู่ผู้ นี่เฮากะ ไป ลุยต่อ ที่ด่านหนึ่งก็หาตันมาถ่ายให้เบิ่งเนาะบ่ลุงอ่ะ ผู้สิได้ถ่ายให้เบิ่งก็ยากยาก ไปไป ลุยลุยลุย ให้งัวเด้อ ผู้สติไปง่าย อาจจะหาแต่ได้เบิ่งคลิปหลานหนึ่งจับกล้องเพราะว่าตอนนั้นหลานหนึ่งก็ เป็นให้ให้สติจับให้เนาะ หลานหนึ่งก็เฮ็ดกล้องสั่นหลายเทื่อเลย สติว่าหลานหนึ่งจับมั่วหลานหนึ่งก็บ่เลยบ่ได้จับเนาะบัดนี้หลานหนึ่งก็ถึงเวลาที่หลานหนึ่งต้องจับเองจากมือแล้วปะลุงอ่ะไปผู้ กิน อันนี้ก็อยู่ทุ่งนาคือเก่าเนาะ อยู่ทุ่งนาน้อยคือเก่า เสียงตัดก็แห้งแห้งปะลุงอ่ะ เฮาก็ อันนี้ก็บ่แม่นนาหลานหนึ่งนะตัวนี้ตัวนี้เขียวๆแห้งๆนี่ อันนี้คือนาแถวเพิ่นอยู่ใกล้ๆเลยเนาะ แต่เถียงเพิ่นอยู่ผู้เพื่อนเพิ่นอยู่ผู้ดู ปะลุงอ่ะจักเฮ็ดหยังจะตีเฮ็ดหยัง โอ้ปะลุงอ่ะหาตีเป็นหยังอะนะ โอ้ลึงงัวนะงัวไม่ไปกิน ที่ครอบครัวหลานตัดแบบป้า
ว้าจังจัง
ปะลุงอ่ะผู้ ดึงกันเนี่ย เสือกก็เป็นเสือกธรรมดาได้เป็นหัวเบิ่งเด้อเสือกอะ
เออ เบิ่งมือสตินะเบื้องหนึ่งจับเบื้องหนึ่ง
เบิ่งหนึ่งจับเบิ่งหนึ่งตอกติ โอ้ยเสียอะไรปะลุงอ่ะ อืม เนาะ ไป ง่ายงัวคือก้าวเนาะตอนนั้นก็คือแบบ คลิปก็บ่ได้ปล่อยให้เบิ่งน้องงัวกันเนาะ ถ้าเบิ่งคลิปหน้าก่อนหากะ เพราะว่าค่ำมืดเดี๋ยวตอนนั้นก็ ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ เปียกหลาย ตามสติร้านหนึ่งไปเลย ถ้ากองสั่นขอโทษขออภัยอย่างดีเนาะปะดุงอ่ะ เอากลับไป ดุยดุย อันนี้คือว่าทึกไม่ตู้ร้านหนึ่งเนาะอันนี้ก็ ป้า เนาะ รำกะ ว้าย
โอ้นี่สบายอยู่
เรายังกินหญ้าดู นะ นี่ ใส่เบิ่งเลย ตัวลำแล้วนะตัวนี้ก็ ออกไวไว ป้า นั่งกับบ่มีเนาะ หวานพุยเนาะก็ต้องมา หวานเลี้ยวเรียบร้อยเลย พุยนี่ แถวนี้นะว่าแล้วเรียบร้อยเนาะเอากะจะสุดพุง ไป ว้าว ผู้ตัดก็ได้หลายเติบไปเนาะแล้วนึงก็สิพาลงไปเบิ่งกันเลยเนาะไป
พ่อแม่พี่น้องเนาะอาสำหรับที่นี่สติก็จะได้จบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอามาถ่ายบรรยากาศเนาะยามเช้าๆเนาะตัดอ่าตัดเข่าหน้าปังหรือว่าหน้าวานเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอาก็ใส่เครื่องตัดหญ้าเนาะมาจากฝั่งไทยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอาใส่ตัดหญ้าแบบ อาใส่ได้ดีแห้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วก็ใส่ประโยชน์ได้หลายอย่างเนาะแถมยังราคาก็เป็นกันเองอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยอาสิเป็นจังใดสติก็สิได้จบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก่อนสิไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อกดติดตามเนาะเป็นกำลังใจให้สติเนี่ยเด้อเฮ็ดคลิปต่อๆไป ถ้าสติว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยอาสติก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดี